เป็นกินโอ้
สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาต่อท่อครับพี่น้อง กับหลานกับหัวหน้าเพิ่นครับ ต่อท่อครับ ต่อท่อ นี่ครับ ยาวอาดลาดเลยครับ ให้กับงูลอยน้ำพี่น้อง พู้น นี่ครับ แบ่งต้องไปอยู่หัวมันกระโหลกมันบ่ได้แบ่ง <laughs> นี่ครับ ต่อท่อปลูกบักแตงโมครับพี่น้อง ปลูกทุกอย่างทุกแนวแหละครับพี่น้องเอ้ย นี่ครับ ถ้าเบิ่งบรรยากาศครับ
แล้วพ่อเดี๋ยว
ต่อท่อ ต่อท่อ
เอาน้ำได้ก่อนไหมพ่อ พ่อ เอาน้ำต่อ ปล่อยมา ปล่อย
ต่อท่อพี่น้อง ต่อท่อ
โอ้ เขาเราดึงมาเลย เออ ว่าหลายดอก มันจะเอาติดต่อเรา ต่อมันยังเป็น
ต่อน้ำพี่น้อง ต่อน้ำ ต่อน้ำปลูกบักแตงโมพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวใกล้จะบกแล้ว
น้ำเสียก็เริ่มสิบกแล้วครับ
ปังหลายครับ
นาปังเยอะนะครับ นี่ครับ เบิ่งบรรยากาศน้ำครับ สิบกแน่แหละครับ นี่ครับ ครับพี่น้อง ต่อท่อ ต่อท่อครับพี่น้อง นี่ครับ เขียงมันก็อยู่นี่แหละครับพี่น้อง นี่ครับ มันมานี่ มานี่ เข้านี่ครับพี่น้อง ใส่ไฟฟ้าอันบ่นะสัน ใส่ไฟฟ้าครับพี่น้อง ก็ต้องใส่น้ำมันยากครับพี่น้อง นี่ ไม่ต้องใช้น้ำมัน ใช้ไฟอย่างเดียวนะครับ
ซอยชาติครับพี่น้อง ซอยชาติ
ซอยชาติ ซอยชาติ
ใส่ไฟฟ้าซอยชาติครับ
ครับผม
มา เอาพี่ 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 พอดีดันเห็นไหม พอดีดัน
เรียบร้อยพี่น้อง เรียบร้อย